Ngaq yaq arbof tsof gar le laer ceu ma le ngaq pyaq. ย้อนแสงอ่ะ ไม่เห็น ไม่เห็น mawr nga พอ yawjanr nga พอ laer. Sar tsof mir nae luf hae ngaq mur baq ni aqyawf li jir tsof gar le beu. <laughs> Li jir mae. สวัสดีค่ะ ดูเธอมา วันนี้มางานวันงานจบลูกสาวนะคะ ลูกสาวจบอนุบาล 3 โรงเรียนพระยาภัยไตรมิตร พี่ยิ้ม อืม ดอกไม้ เชิญหน่อยสิ มางานจบน้องสาวใช่ไหม งานจบอนุบาล 3
สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่ต้องการให้คุณครูท่านอื่นๆได้รับสายสิญจน์นะคะ ทางโรงเรียนเราจะวางสายสิญจน์ไว้ด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ตรงโต๊ะสีฟ้านะคะ แต่คุณครูขอชี้แจงว่าเราจะออกจากซุ้มก่อน หลังจากเสร็จพิธีทุกอย่างเราถึงจะนำสายสิญจน์มาให้คุณครูท่านอื่นได้รับนะคะ สำหรับการลุกออกจากที่นั่งนะคะ เราจะลุกเป็นแถว และรอรับมอบของที่ระลึกจากทางโรงเรียนที่มอบให้นักเรียนนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเราต้องการเก็บภาพรูปภาพนักเรียนในการมอบของที่ระลึกนะคะ สำหรับผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถมาแสดงความแสดงความยินดีกับน้องๆได้นะคะ ค่ะ และเดี๋ยวสักครู่นะคะ ถ้านักเรียนมานั่งครบประจำที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลอดซุ้มออกไปข้างนอกบริเวณนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะผู้ปกครองหลายๆท่านนะคะก็รอรับนักเรียนนะคะ ตรงก่อนค่ะนักเรียน ผู้เรียนลงก่อนส่งสัญญาณด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เดินออกไปแล้วนะคะ โอ้ ครูเอิร์ธค่ะ ครูเอิร์ธ มีผู้ปกครองมารอเต็มเลย นะคะ
อนุบาลออกมาแล้ว อนุบาลออกมาแล้ว อนุบาล 3
สำหรับชั้น ป.6 ใครที่ไม่มานะคะ คุณครูก็ขอเดินข้ามสู่ห้อง ม.1 นะคะ
คุณครูอนุบาลมอบดอก มอบขนมให้
อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะ แถวที่สองอย่าเพิ่งไป รอสักครู่
อาหมออยู่ไหนอ่ะ
ลูกแถวที่สองไปหาพี่เล็กเลยธนาวุฒิเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไป เดี๋ยวก่อนค่ะ อาหมอเลยนะอาหมออาหมออยู่ไหน
แถวที่สามลุกขึ้นค่ะ
อนุบาลตัวดูแต่ว่าเสียอนุบาล อนุบาลออกมาก่อน ไม่เห็น Ngoe nga lawr ngoe yur, aqli deuq keuvni. Mawr jeq jawr ngoer nar. Arbof jawr cawv nga jawr par ngoer nar. Maeqtser la. เดี๋ยวป๊าป๊ากลับมาแล้ว
Haeq nawqma maqlar siq, nawqma gar jawr siq.
เด็กๆ ร้องไห้ทำไม เด็กๆ ร้องไห้ทำไม Jawr ngoer laer. <laughs> Arbof jawr cawv laqkhaq ya caer nga le. ไหน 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 น้องออยอยู่ไหน ไหน
ดูว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วกี่คน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
คิดถึงใคร ขอรวมนักเรียนชั้น ป.6 หน่อยค่ะ รวมนักเรียนชั้น ป.6 มารับโต้ ของที่ระลึกทางด้านหน้าซุ้มหัวใจด้วยค่ะ คุณครูยุทธคุณครูนิวรอพวกเราอยู่นะคะ นักเรียนชั้นป .6 ค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ค่ะมาหาครูยุทธที่หน้าซุ้มด้วยค่ะ ส่วนนักเรียนชั้นม .1 นะคะ เข้ามาหาคุณเฟิร์นคุกกี้ด้านในด้วยค่ะ
เริ่มให้เอาดอกไม้ก่อน คนละหนึ่งดอกสองดอกสามดอกอีก
นักเรียนชั้นม .1 เข้ามาหาคุณเฟิร์นคุกกี้ด้านในด้วยค่ะ
ใครยังไม่ได้มหกมสาม
อ่านักเรียนชั้นป .6 ค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ลูกมารับของที่ระลึกจากคุณครูประจำชั้นก่อนค่ะ รวมตัวกันด้านหน้าซุ้มค่ะนักเรียน นักเรียนชั้นป .6 ลูกพี่โยลูก
ไอ้ยิ้มถอย
พี่โยมานี่ก่อนค่ะ
ไหนตะเละเออหามึงเอาตุ๊กตาเงี้ยอย่างเงี้ยโทรมาแล้วโทรมาแล้วข้างในพังเงี้ยอย่างเล่ตุ๊กตาเล่ตุ๊กตาได้เลย
Sawr tsuq-a le, kuqnar taqdav nar yawmuiq-a sawr le.
เดี๋ยวค่อยกิน ไปกลับบ้านกันจบอนุบาลสามแล้วขึ้นป.1 แล้ว